คนช่วยเนาะเดี๋ยว
ท่านปี ทำงานเร็ว โอ้โจยกับ โอ้จอนจ้อยจอนจ้อย
จนจ้อยพุ่งจ้อย
เปิดคลิปเลยกันนั่น
โอ้จนจ้อย
เอาจิบมา
ก็กราบสวัสดีท่านพี่ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมออกไม้ดำปลากลางคืนนะกันนะครับผม ไม่ทันได้เปิดคลิปท่านปีเราก็ซับแล้ว ตัวเล็กกับจอนจ้อย
น้ำมันก้น
นี่
หยิบมาแต่นู่นกิน
นี่ครับผมจอนจ้อยเรือปลากระทงมันละ
ลุงมาใจเลยมันเด่นเนาะ
เรือปลากระทง
มันลุงก้นเลยนะเดี๋ยว
วันนี้มากันไล่ตันเลยครับ ขอคอยติดตามนะครับผม
ตามเลยลูกหลานมากิน
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวยิงเลย ฮะเลยไปตีนักเวทเลยอะไร
เนี่ยพี่
เห็นแล้วมั้ยนักเวท ยิงเลยเหรอ ยิงเร็วยิงเร็ว
เรียกปลาลาดเลยยี่
ไม่ไปละไปละ ท่านพี่โจ้ยดิ
ปลาตอง
โอ้ปลาเลยครับปลาจลาดโอเคครับ
พอคาดพอดี
นะ
เน่าอ่ะ นน นี่มันขึ้นที่กู
ไม่เห็นว่าปลาละตัว
ยิงได้ครับ
ปลาอะไร ยิงเร็วนะ ยิงเร็ว
เดี๋ยวว่ากันนั่น เดี๋ยวตรงกลางมานั่นว่ากัน
ว้าวอ๋อตุ้ย
แต่เกิดยิงกัดตัวนี้เยอะ
ขี้คุ้มยังอย่างเร่ง โอ้ยจ้าท่านพี่
แต่เกิดยิงกัดนะครับ บัด
เลย
บัด
บัดเลย
เนี่ยปล่อยเลยปล่อยเลยโอ้ตุ้ย
ไม่มีถือโก้
ท่านผู้ชมต่อกว่ามือผมเลยนี่
มันซื้อก่อน
เนี่ยเอาไปเตะ
ถือโก้เดี๋ยวกับที่เดียวเราแม่งต้นโค
นี่ครับผม อ๋อตุ้ย
นั้นยังปบอยู่เลย วิ่งต้นโคเดี๋ยวไม่ต้องจับมันนะ
อ๋อตุ้ยต่อกว่ามือเลย ขี้คุ้ม
ที่ปลาไหนนะอยู่เออกันนะ
ไม่คือเรากินเนื้อมันจะกิน
ไอ้ยาท่านผู้ชมผมไม่ได้ท้ายเลยไอ้ยานี่ อ๋อตุ้ย นี่ผมไม่ได้ท้ายเลยท่านผู้ชม
เรียกปลากดนะ
อือหือ
เป็นกุ้งเลยเนี่ย
ปรากฏนักเงี้ยไหม
เลย
ไม่กินเลยคุณเนื้อปลากด
เนี่ยเหรอ
อ๋อตุ้ยเลยปรากฏนี่ครับ
ปลาหัวเลยเด้อ
นี่ครับ
วัดลูกเวนหมูพุทธ
กดคอไล่ยัน
ในกับไม่ท่านผู้ชมเลยตัวดิไม่กุ้งอย่าเสียดายไม่ได้ท้ายเลยท่านผู้ชม
เดินจอมันเนี้ยทุกกันเลย
นี่ครับ
ไม่ได้เป็นไปเองเลยจ้ะ
อ๋อตุ้ย
เดี๋ยวไอ้ลำ
ผ่านผ่าน
ส่วนเนี้ยเดี๋ยวว่า
ท่านพี่ ได้แล้วท่านพี่
กุ้งเลยเกินกันนั่น
โอ้ตายไม่ตันครับไล่คนยิงเอง
ขึ้นกันนะ
โอ้เห็นทันทีว่าได้ไม่กุ้งเลย
เอาเร็ว เอา
ตันพี่ โอ้ โจไหนดิโจกลาง โอ้ได้แม่กุ้งมาอีกเลยครับผม ปาดเลยครับ วันนี้นกแม่กุ้งเหล่าตามชมนี่ได้น่าจะเป็นทิปตัวได้นะ
คนไหนกุ้งทิ้งไปทางนั้นเลย
เฮ้ยเหรอ ได้
ยิงเลยเสียง อ๋อ
ดักกูกับดักกูอย่า
นั่ง
นางกุ้งครับ
ใครว่าไม่กุ้งนะ
ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัว
อย่าได้ยิงเร็ว
กุ้ง
ได้เลย
โอ้ดันปีได้ปลากัน
ไปได้กุ้งเลย
ล็อกได้เลยโอ้ย
บอกว่าทางไปมือเนาะ ทางไปมือโดนโหลดด้วย
ดันปี ในยิงจู
ไปกุ้งเลยปลาดากุ้งด้วยอยู่เนาะ
อ๋อปลาซาปลาซา
โอ้
ไปได้
ครับคน
อ๋อ
ไปชอบกินชอบหัวตรง
ปลาซาครับปลาซา
มาทางไหนตัวดิ
ปลาซาปลาซา ไป
ยิงกินชอบหัวเลย ครับบัตรครับตัวดิ
เขาเงือกในวัดสายเลย ปลาซา
อ๋อ ยิงปลาซามาอีกเลยครับ
พี่เอาซาตัวกันดิ
โอ้นู่นก็ได้ปลาซาโอ้ใหญ่มากเลยตันปีเละดิ ปอโต้ยปลาเลยครับปลา นี่ครับนี่ครับ บันตึงเลยบันตึงเลยท่านผู้ชม
ตั้งกุ้งได้ไหม
ตอนนี้เดี๋ยวที่นี่ของดีทิกเรือได้เหรอเนี่ย ลองเชิญกันนั่นลองพูดนั่นบอมไปแต่หลัง นี่กี่เด็กบอมไปได้ มันลงเหล็กล้าที่
โอ้ อ๋อ
เอาเกล็ดเอาเกล็ด
พยอดเลย โอ้ตันปีจับมาเลย
ยิง
เด็กอนุบาลเลย
อี
นี่ปลาเอกผมยิงแม่กุ้งใหม่หนึ่งตัวแล้วครับผม
อีเลยยิงอาจจะถึงเช้า ตั้งกุ้ง ปลาอะไรตัวนี้ บอกเลย
บอกเลย จำดูไม่ถูก
ว่าไม่ตูเหรอแม่กุ้งนี่ตูอีมันจะแม่งว่าเราเด็ก
<laughs> เราก็ไม่ได้ก้าวกล้องมึง ยิงเลยเสีย
ไม่ปรากฏต้องเป็นปุ้งเลยตาราง
ไม่ตกเบ็ดไม่กินเลย
ยิงเร็ว
ไปลูกกุ้งแล้ว
ไหน อ๋อได้ไปหนึ่งตัวแล้ว
อนุบาล
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
อยากจุ๊บเปียกไม่ได้อนุบาลก็
อ๋อปล่อยเลย นี่ครับผมใหม่เต็ม
เปียกไม่แล้ว อย่าสู้
ปาน
นั่นแต่หลังใจบ่น
มาต้องจัดไม่ปือ
แล้วมันรัวดังชอบ
โอ้ไอ้ยา
ดูมาเลย
ท้ายไม่ตันกับป่าซาไงมากเลย
ไม่เอา
โอ้ปานปานปาน
แต่ถ้าเอียดหนักเลย
เหล่านั้นประเทศ ตัวหมดเลย
เฮ้นี่นี่แม่กุ้งหลอกขาบนี่ โอ้
กลับด้วยเลยได้ไหม
นี่ไม่อยู่เลยนี่
พึ่งไม่หยุดเตะเลย
เออนี่แม่กุ้งหลอกขาบครับง่ายเลย
แต่ข้าจะได้เขคือพวกตาย เลยจะต้องหมุนดูปลา
ปอโต้ย ท่านปีเราได้ปลากดมาแล้ว ท่านปีจูกลางนี่ครับ
หลวดใต้ขานะแขวดไปเลยยิงตามไป
จูนี่ครับ พักเอียงมาท่านปีเอามาเดียวว่าแคว เอามาเดียวว่าแคว
เล่นไม่ถึง หลวดใต้นะแขวดไปแล้ว
อ๋อตัวใหญ่มากเลย
กระป่นกระป่นเลยก็ได้ข้าวนำก้นดีที่มันเล่นไป
เดี๋ยวไปหน้าเลย
แล้วไว้ตามมันนอนอยู่นี่
นี่ตัวนี้ประมาณร่องขีดได้ ร่องขีดตามขีดได้
ทุกอันเลย
ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม นี่ครับ
ค่อย
นี่ว่าไงอ่ะ
ให้ไปรถขับกระดีกะ
ใหญ่มากเลย พานเลยครับ
เลยเนาะ
ผมตกใจ
อ๋อนูดังนูก็ได้ครับ ปลาได้ท่านพี่ ท่านพี่รถรันยังเนี่ย
ยับเลยวะ
จัดจีนยิงทันทีแล้ว โอ้ยิงมาเลยลาว โอ้ย
ก็ตีไอ้ปลามันนอนตกใจ
ไอ้ยา จัดจีนเลยครับ
ไม่ได้ดอกนี้เสียงไม่ได้
ปลาได้ปลาซา ปลาซาด้วยเหรอ
ไม่ใช่เลย
โอ้นี่ทางนี้ก็ได้กี่ก้มลำติงครับ
เกียงเราไปเนี่ย
โอ้ยิงมาเลยลาว
เกียงเราก็ไปเนี่ยคืนมันก็เล่
ขยะดันวีไล่กิ้งเลยครับ ดันวีเราไล่กิ้งเลยครับ
ย่ำเนี่ย
ไอ้ยาเราคุดมาบอกปลาซาดับคนไม่เนี่ย ปลาซาจะเร็วล่ะ
ไอ้ยาสุดยอดจริงกัน
สุด
เริ่ม
ปลาปักกระเป้า
นี่ไรตัวเยอะ ไอ้วุฒเออยิงบอย
เดี๋ยวกูบวกเลย
ตีกู ดูด้วยขึ้นเลย
เฮ้ย
โอ้ยิ่งมาเลยลาวครับ
เจ๊โอ้
ปลาซาปลาซา
ทุกอย่างเดี๋ยวเราหัวก็เก็บ
<laughs>
เล็กๆไปรุดคิดว่า
ไอ้ยา ตันปี ยก ตันอื่นกันวันนี้
กี่คนเดี๋ยว
หนูเห็นว่าตันปีได้อีกเลยครับได้แล้วตันปี
เลยยัง
โอ้ยตันปีได้ไม่กุ้งอีกเลยครับ
ชกเลยกันเว้ยเบา ฮะเบาไว้เลย
นี่กับปุ้มไม่กุ้งซ้ายไม่ตัน
เอา
มาแม่
เอา
งอแม่กุ้งว่ะ
ให้บนดิ
ดู ตาหลังเนาะ
ดูได้ปะ
ไป
เองก็ไม่ไง
ยังเรื่องไหมแม่กุ้ง
ไป
ยังเลย
อยากเหลือในขอบพี่
นี่ตุ้งแม่กุ้งครับ เจ้าของจองซื้อแม่กุ้งวะครับ
ลำนี้มันจะกลับอยู่ได้พี่หลายคนเลย ไปดังเลี้ยงเทียงเลยดังเลี้ยงนา
กุ้งบนกุ้งกุ้ง
อ๋อตันปีเราเจอแล้วครับ เห็นว่าเจอ
โอ้กุ้งไอ้กุ้ง
ฮะ
ไอ้กุ้ง
อ๋อ อ๋อตุ้ย จัดปีโจกลางแหน่งๆนี้ครับ
วันเลยยิ่งกว่าเที่ยวดินเลย
อ๋อตุ้ย ปาดครับ เดี๋ยวมาใช้ก็ปุ๊บครับ
นอนอยู่ด้านนะมั้งตัวนี้ก็น่ะตัวครับ
เดี๋ยว ตรงนี้ได้ไหมกุ้งกัน
ได้รอดแต่
มันได้รอดไปถึงดีเราจะหลดเนาะ
ยิงไงบ่ไอ้กุ้ง
โอ้ตันปีเราได้ปลาซ่าแล้วครับ
นี่
โอ้ปลาซ่าใหญ่เลย รอเลยตันปีเรา แย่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 
เดี๋ยวบรรทุกปรับสภาพก็เอากับดาบได้
เฮีย
ยิงเลย เอออะไรเลย ไอ้กุ้งไหม
โอ้
ไอ้ยะ
กุ้งครับ
ว่าดูตัวว่าดีเหรอ
แก่กันนะ
ไม่ตัวทำไปมือได้
อ๋อ โอ้ย
ตัวรู้ยังไม่ได้ใช้ทุกเลยนะแค่ป่ะ
โอ้ยตันได้ตุ้งดีตันปียิ่งต่อมาแล้ว จัดจีนเลยครับ โอ้ยตันปีมันอย่างเร่งวันนี้ ยิ่งได้ได้ไหมกุ้งวันนี้
เป็ดเนี่ยยิงรุดกันสิ
ไอ้ยา
ตาในสวนเลย
อ๋อตันปีเราได้มาลาวครับ
ก็ไม่ฟิกแล้วครับ
ตันปีเราว่า
ไปเล่นนั้นได้เดี๋ยว
ตันปีเราดำปือไม่เห็น
ไปครับไปเล่นนี้เดี๋ยวก่อน
อย่าเก๊กไว้แต่อย่าลีลาดิว่า
เอ้ยเยอะเยอะเอ้ยตันปลาเอกผมดำปือไม่เห็น
อย่า เดี๋ยวอีกกับอีกก็หัวกอบดูนะ
ข้าไปที่หรือว่าเดี๋ยว
เอ้ยสุดยอดเลยตันปีเราวันนี้
ขึ้นกันนั่น
อ๋อตันปีได้ปลาไม่เกลียวครับ โอ้กี่คุ้มลำติงครับช่วยเลยเดี๋ยว นี่ครับผมกี่คุ้มลำติง
ถ้าผมจะหาที่เยี่ยม ใจไม่จ้ะ
โอ้โหนู่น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 ตันปีเราได้ปลาได้ตันปี ปลาซาครับ
เรียกเรียก ภาษาบอก นี่เด้อหลักลาก ได้หรือไม่ภาษาอะไรได้ได้ภาษารักษาได้เลย
อ๋อได้ปลาซาอีกแล้วครับผม
คือเรื่องแรกบางเราผู้บุตรชาวไทยดีๆ
เก็ตเลย ยังเราวะ
นั่น
เวกุ้งเนี่ยวิโรกิก
ไม่กุ้งอ่ะ
เอ็ดละกุ้งกุ้งกุ้ง
ตันปีเราได้อีกแล้วครับปลาได้ตันปี
เปลี่ยน
ปลาซาครับโอ้ มาเรื่อยๆเลยครับ
หลุดไม่ได้ต้องเข้าได้ดู
เอาขึ้นมาลูกรอบลอย
อ๋อ
เขาเรียกว่าต้องวิ่งกุ้งเลย
นี่
นี่ครับผม
นี่หน่อยลูกรอบลอยจ้ะอ้อ
ได้มาอีกนิดเต็ม
พอผมสาวตัวเล็กเดียวเดี๋ยวผมยิกนะ
สวยแล้วครับ อ๋อได้มาได้ปลาซามาอีกแล้วครับ
ยิกละใหญ่ละเลยวิทย์ว่าเอ็ดว่าตาเดียวว่ายิกว่าตาก่อน
ครับผมปลาซาสวยแล้ว อ๋อ ปลาซามาสวยแล้วครับ นี่ครับผม
โอ้ลูกที่รัก
อ๋อตั้งตาแล้วตั้งตาแล้ว โอ้ไม่
ว่าก่อน
อ๋อปลาซามาอีกหนึ่งเต็มแล้วครับ นี่ครับผมปลาซา
เราพูดทุกไปเสียดายไหม ออกมาซ่าเรา
แค่ยิ่งว่าซาลุดเราไอ้
โอ้นี่ปลาซาแล้วครับผม มาเรื่อยๆเลยครับ บันเทิงเลยครับวันนี้
ต้องกดมือแยกจิตเลย
อย่างนี้ก็ดำตามหลังกันเลยนะ อะไร
จ้าไปที่หูไป
ข้าไปดำเสียหายเลยจัด
ไอ้ยา
ตัวที่11 กับดับปือไป
จ้าไปที่หูไป
ไอ้ยาไม่กุ้งมาอีกแล้วครับผม
ตัวที่ก็
นี่ครับผมไอ้ยาวันนี้ตันปีเรามันยังเร่ง
ไอ้ยาดับก็ ใกล้ดับเลย เอ๊ะตีช่วย
นักเพชรดำเนินคนเดียว
บ้ามึงเลย
ไอ้ยา
เอ๊ะตีช่วยเก่งดับแล้ววะความเดี๋ยวมันช่วยเลย
ปันปือครับ ไอ้ยา ปลาอะไรครับตันปี โอ้ปลากี่คุ้มลำติ้ง ตั้ง
มาจ้า
นู้นปลาซาก็ช่วยครับ
ครับที่ตัวตุกปีบแล้วดับ
ยิงดาบมันดาบมันไปไหนเลยวะ
ตั้งนี้ ปลากี่คุ้มลำติ้งช่วย
หลักก็เลยที่รู้ตัวกัน เราไม่ยิงหลักก็มันเบื่อไปกู ยิงเดี๋ยวจ้ะ
ยิงอะไรล่ะตอนปลาระยะเนี่ย
ปรากฏเท้า
ฮะ
ปรากฏ
ไหนอ่ะ
ยิงหลบก็ย้ายผม
อ๋อจ้า ตันปีจะโจ้กลางนี้ครับเอาวัวไว้เอากลางนี้ครับ
ปรากฏตัวแล้วนะที่เราไปยิงเดี๋ยว
อ๋อจ้า
ก็เดี๋ยวยิงเม็ด
ปลาเลยกับปลาเลย แม็กเอียงกันไหม
เฮ้ยก็ยังอีก
มา ปลาเลย
คือเรา
อืม
เราก็ตัวนี้เราไม่ยิงยิงไหนกุ้ง
ไอ้ยอนู้ทางนู้นก็ได้ครับพอทางนี้ใช้ไม่ทันเท็จทางนู้นได้ปากวัดอีกเลยครับ
เอาอย่างไรได้เลย
อย่างบัมบอล
โอ้ยยอสุดยอดเลยครับ
ก็มีตาย
เอาอย่าง สองตัวนอนอยู่ในรู
มาฮักเนี่ยมาเอาไหม นี่กับผมทำยุ่ม ปานเลยครับ
สดสดร้อนร้อนโอ้สดสดเย็นเย็น
โอ้ยยตั้ง ตั้งตาเดียว โอ้โห โอ้ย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  ปากวัดนี่หน่อยปากวัด
นี่ลงแล้วเลยลงแล้วเลยครับ
คนเล่คนเล่ใต้เขียนดูเดียว
ไปเลย
คนเล่
ไปจอ ตอนปีเล่าโอ้ พระเอกผม ทำงานเลยครับ
เฮียนเฮียน
เดี๋ยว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 
มันน่ะปรากฏมันกัดบัดไม่ไก่ลุดวะ
นี่ครับผมเอาหยอดใส่ด้วยเหรอครับ
ไอ้ที่กบได้ขึ้นเดี๋ยว
กบเลยขึ้นมาตัว
ไม่เก็บมา
นี่
ไม่ไก่เอากันยิกนี่แหละไม่ไก่ ตกเล็กก็เหลือกไว้แม่เนี่ย เอาดำแก้มลูก
จะเปิดจะดำได้ไหมเปิดตรงนี้
ไม่ยิงกันเลยจ้ะ
อ้ยา
ไม่ยิงกันเลยกูตาย
อ้าวตุ้ยตันปีโลได้ไหมกุ้งไงเราโอ้ยอย่ามือมันนะ
ลงขึ้นมาข้างบน
ไอ้ยา แต่ตันปีโลมือมันจังลงมานี่
ไม่ดำเลยไม่เห็นเหลือถึงลง
นี่
มันนอนครับมันมายกเล่นอย่างไร
มันนอนใต้ ไม่ได้เลย
คือได้จะประจันบ้านไหมดอกนี้เพื่อเตี่ยจับโกงโกงนะคันละ
กาบูกระเพาะมาอะไรวะ
ไอ้ยาเห็นตันปีว่ารุดแต่เหลว
อ้วนดำก้อนมัดเลยยิ่งแม่กงวะ
ไอ้ยะจัดเจนขึ้นนี่ตันปีแล้วตันปีป้อม
กุ้งมังกร
ต้องตัวนะต้องตัวเดียวต้องตัวเลยจะแต่เนี่ยเดี๋ยวยิงรุด
โอ้ไม่รุดที่กับปลาเจ็บอันนี้
ไอ้กี่รุดอยู่นี่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก จะไปดีอ่ะ ระวัง
กุ้งตัวเดาไม่เอาไอ้นี่
เนี่ยเราไปตัวที่
ออกมาเลยครับออกมาเลยครับ ออกมาเลยครับเตาไหนครับอาโต อักเอียงมั่งครับตันบี
ดับที่ว่าวุฒิเลยอ่ะ
ไอ้ยา
ใช่ใช่ไหน
โอ้ตันปี ได้ช่วยดาวกับผม
อย่ากี้กี้ที่หลัง
อี
ตายเลย
ไงอักไง
ระวังระวังระวังจนกัน
เดี๋ยว
ต้นไปว่า
ขอยักว่าลูกยักอยาก มันอยู่ในนั้นเนี่ย
ก็ตัวทีที่3เต็กเลยเรา
ตัดตาไหมตัดเสร็จแล้ว
ตุ้ยตันปีได้ไหมกุ้งไงลาว
ตัวทีที่3จัด
เฮ้ยยอดเลยมันจัง
เขาหยิกว่าที่ต้องไปแล้วดิ
ได้โจนาเนี่ยคนยิงนี้นะครับ
ตัวที่13ครับ
100 ล้านลุง
ไอ้ยอ เดี๋ยว
ว่าเขามั่งอันนี้กันมันเดี๋ยวมันโลนไปเสกโน่นที่โลนไปเสกนี่ที่
ตรงนั้นได้กันนี่เดี๋ยว
ได้
นี่กับผมตันปี
ที่เราดำนึกไม่เห็นตัวดำขึ้น
นี่กับผมได้อย่างเลย
ไม่นอนกบดินด้วย
กันนั้น
แรงหนากลมโก
ด่าเลยนะ
มึงเล็กไอ้เปิ้ล
โอ้ตายยิงปากกด
เดี๋ยวมันตีตู
เก็บนะเก็บ
แปลถึงว่าเลยเต้าอ่ะแต่เกย้
โอ ยตันปีได้ปลากดอีกแล้วครับผม
ยิงกวดมาแต่เกยถึงว่าเต้าอ่ะ เห็นเลย
หัวยุดเลย
เดี๋ยวชุดยามที่จะวัดว่าไป
เดี๋ยวฝักก่อนฝักเครื่องก่อน
ไหนเลยปลากด
พักยิงว่า
ครับเลย
นะเก็บเองดุมันดุครัวเนาะดุมันอ่อนเนาะ
ดีก่อน ไม่ห้ามยิงอะไรแต่ตอนนี้เปลี่ยนว่า
นี่ครับผม
เนาะ
ทึบว่าตัวมัน
ไป
มาห้าม
ยิ่งไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไปเยอะเลยก็
มันอยู่ไหน
นั่น
นี่ยางนู่นรุดเลยนี่
ไม่
ติดไอ้นู่น
เดี๋ยวอะไรครับ
ไม่รู้เลยมันอยู่ไหนจริง
โอ้โหน่าได้ลาวตีบหน้าบันนี้
โอ้ว่า
โอ้ได้ลาวครับผมไม่หลบลาวเลยลาวเอ้ยย่อลีลาอย่างครับ
ไอ้กว่าอยู่แต่ตะกี้
โอ้ได้ปลาปลา
ตรงนี้คิดเบรกกูยังเด่นนี่ตีถ้วยจากเลยตรงดับไม่เดียนเลยบ่ายบาท
ปลาช่วยแล้วครับ
ผมไม่ลงไปที่อย่างว่าผมแล้ว
นี่ครับผม
นี่เลยนอนคนถูก
โอ้กองมันจุ่มนะมั้ง
เฮ้ย
กับตั้มตาแค่ก็ไม่คือ แม่กุ้งแต่พ่อง
ขึ้นเนี่ยขึ้นไปตึงโก่งอะตึงเนี่ย ปลาโต้ยตันปีเราจ้ายเลยกับแม่กุ้ง
ดับเสร็จไม่บ้านเดี๋ยว
ตันปี
ไอ้ดับเฮ้ยใหญ่ขึ้นบ่า
โอ้ปลาเอกผมทำงานเลยครับ แม่กุ้งตันปี
ช่วงไปแล้วก็จีกว่าถ้าเราไปยิง
ทางนี้ยิงเหลียวเสียง ปลาอะไรครับ อ๋อตุ้ยในจุยครับจุย อ๋อจอ
เวลาเยี่ยม
โอ้โหตันปีเราตันปีช่วยทำจมเละดิครับ อ๋อตุ้ย <laughs> อันนี้ตุ้งนี่ตุ้งนึงนะครับตันปีในตัวตุ้งนี้นะครับอ๋อตุ้ย ถึงนี้ก็ผมแม่กุ้งปรับเราครับ แม่กุ้งก็ ส่งรูได้มั้งตอนนี้ ทางนู้นก็ได้แล้วครับ ก็ลงไม่งั้นปวดที่รู้ได้ไหม ตามรู้หรือ ตันปีเรา โอ้
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเริ่มเลย
ได้เลยเอาได้เลย
เอาตังอันเลย เอาตังปืนเลย เย่งไป
ไปเลยไปเลย
ปล่อยไปเลยแต่เดี๋ยวลง ลงไปเลย
ใหญ่เรือดิ
<laughs>
เล่ไล่เพือกมา
เฮ้ยกุ้งจังหลาด้วย
ไปเลยไปเลยครับ อะไรก็ได้ครับ
ตัวที่ เนี่ยทำไมตักแต่ อ๋อเบรกกุ้งได้ยังไงตายใบโคตรใบแต่ครับ
มาเลยดิ
เราข้างส่วน
มาเลย
มันได้บางแบบ
ปรากฏ
โอ้ดูตันปีเงียบอยู่ตันปีเงียบอยู่
ลักษณะนั้นปรากฏ
ไม่ได้
ตามไม่แรงอยู่ในน้ำ
ถ้าไม่ตักไม่ยิง
เฮ้ยโก้ไอ้เจ้าดา
ลุ้นกันปลาอะไรครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลาอะไรครับปลาอะไรไอ้ยา ได้ไหมกุ้งมาดิมาดิ ตันปีเงียบได้ไหมกุ้ง
มาเลยดิ
เบกู
เออ
เขายิงแบบนี้อ่ะพี่
เดี๋ยวอย่าดึงแก๊บ
ตัวแล้วชอบกาไปเดี๋ยวดูปิ้วจากเราเดี๋ยว
ยังหนึ่งบกวะ
นี่ไปอีก ก็ต้องยิงแบบนี้ไปอีก
ผมไม่ได้ยิงตัวที่จะว่านี่
แม่กุ้งด้วยนะครับ
โอ้
โอ้ยจ้าตันปีมาให้เราครับ นี่ ตัวนี้มันหญิงกับแม่กุ้ง
เหมือนกับเดี่ยงไปเลยนะ
นี่ครับผมมาอีกหนึ่งเต็มแล้วครับ
ไม่ได้เป็นที่เรา
ได้แม่กุ้งเรา
เอากันได้แล้วเหรอ
ผมเลย ก็ตัวจับก็ พี่ตัวจับตัวอะไรอย่าง
โต้ย ตันปีได้ ไงว่าตันปีปลอมเลยปลาเอกผม ก็ไม่ลอยน้ำกันครับ
เกมโอเวอร์
เดี๋ยว
โอ้ยได้
ไปชาร์จไปเลยเนี่ยวะ
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวนี้ก็คิดแล้วไง
เดี๋ยว
นี่กับผมไม่ทันใจทุ้งเลย
ว่าเดี๋ยวคาดกิ่งอย่างลงเลยเลย ให้เราเผื่อให้ไปพบเลย
ไปนี่
เห็นว่าตันปีเราจื้อเลยครับ
ใส่ไปกว้างเลย
จื้อเลย
เดี๋ยวนี้แต่ตังเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อตุ้ยปลาจวนเลนจวนของเขา อ๋อจอ
ไอ้ผู้ดำเย็นตายจริง
พี่เริ่ม
ไม่ยอ ล้อเลยตันปีเรา ไม่ก่อยได้ไม่ก่อยได้เดี๋ยวได้เงี้ยเลย
นี่ก็ได้
โอ้ยยอ
ได้เหรอ
ไม่ก่อยได้ไม่ก่อยได้แต่ได้เงี้ยเลยตันปีเรา <laughs> โอ้ยยอ กึ่งโลอยู่ในแน่ตัวนี้
ไม่ได้กุ้งมาเหรอ
รอเลย
ฮะ เดี๋ยวใช้ได้กุ้งมั้งอะไร
ก่อนเดี๋ยวเรา
นี่ครับผมท่านผู้ชม
ลงคุณมา
นี่ก็คุณเลย
วันนี้ถือว่านกเลยครับนุ่ม วันนี้ถือว่านกเลยครับนี่แม่กุ้งเป็นตาดเลยนะครับแม่กุ้ง
ไว้ก่อน
ได้เป็นตาดเลยครับ
นี่ถือได้ไหมเดี๋ยว
ก็ไปตัดยางให้เดี๋ยว
ยังเลยเนาะ
นี่ครับผม วันนี้จะปอบปลาผู้ว่า10 โลกันต่ำ แม่กุ้งนี่เป็นตาดเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็พบกันEPหน้าละวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ